สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมิเอะชาแนลนะคะอันนี้เป็น EP ที่ 3 ที่เราจะเที่ยวอีกแล้วนะคะอ่ะ เราไปภูผาว่าจะเที่ยวแล้วก็จะไปนี่นะคะเป็นเกาะในฝันแต่ว่าก็คือเราจะจบแค่ EP 3 เพราะว่าป่าหมอกมัน <laughs> น่ากลัวนะคะทุกคนแล้วก็อันนี้บอกอันนี้ไปได้ไหมอ่ะ เอ้ยอันนี้ก็อยากลองไปนะคะทุกคนเดี๋ยวไปเกาะในฝันก่อนปะ เย้ ตอนนี้ก็มาถึงแล้วนะคะทุกคนที่สวนน้ำนั่นเอง ไปเลย เอ้ยเราอย่าลืมยานพาหนะประจำตัวค่ะทุกคน อันนี้ก็คือของประจำตัวถ้าเกิดไม่มีก็คือแบบเหมือนเราขาดแคลนอะไรไปบางอย่าง เราจะไปเล่นอันนี้กันนะทุกคนอะไรนะ ไปเล่นบันเทิงน้ำดีกว่า ฉันรู้สึกว่าฉันต้องขึ้นมาอะไรเยอะแยะขนาดนี้ ไป อะไรอ่ะ <laughs> มาถึงก็คือขี้สงสัยนะคะทุกคน เรายังไม่ได้เปลี่ยนเสื้อเลยอ่ะ เดี๋ยวค่อยเปลี่ยนกันได้ไม่เป็นไรหรอก โอ้โหลิฟต์ไปอยู่ข้างบน ให้ตายค่ะ มันลงมาแล้วค่ะทุกคน ไป ในที่สุด เราก็ได้ขึ้นมาข้างบนนะคะเดี๋ยวเราเปลี่ยนเสื้อแป๊บหนึ่งค่ะ โอเคจ้าเปลี่ยนเสื้อเสร็จเรียบร้อยแล้วพร้อมที่จะเล่นแล้ว มาเราเล่นอันนี้ก่อนก็แล้วกันนะคะทุกคน ว้าวฮ่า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  Amazing มากตอนนี้สนุกมากปื้ม ชุ่มฉ่ำจ้า รองเท้าไม่ถอดด้วยจ้า ชุ่มฉ่ำยิ่งกว่าเดิมไป ไปเร็ว ทำไมฉันกระโดดสูงจังเลยอะทุกคน GoPro โดนน้ำได้ด้วย Amazing Thailand มาก ไปเราจะไปนี่สถานที่บันเทิงน้ำ ไป ขึ้นมาอีกแล้วนะจ๊ะ เรายังไม่เล่นนี่มันมี roller coaster นะแต่ว่ายังไม่เล่นเพราะว่ามันยังไม่มาจ้ะ เล่นอย่างอื่นก่อนก็แล้วกัน ไม่สามารถปรับมุมมองได้จริงๆ ไป <gasps> ว้าว Amazing มากตอนนี้หัวเราติดค่ะทุกคนเอ้ยว้ายว้ายเอื้อม เอื้อมเลยค่ะ ช่วยด้วย ช่วยด้วยทุกคนจมน้ำบุ๋มแบม ปีนก่อนแป๊บนึงปีนก่อน ปีนไม่ได้อีกโอเคบันไดไม่ได้ช่วยอะไรเลยค่ะ ไปจะไปเล่น roller coaster น้ำแล้ว อยากรู้อะ ไปเร็ว มันมายังอะ9 8 7นี่ไงนี่ไงนี่ไง มาพอดีเลยจ้า เย้ไปเลย อ๋อโอเค4 3 2 1ไปยังอ่ะ เอ้ยเย้ไปแล้ว ไปแล้วจ้า ฮ่าฮ่าโอ้โหลอยขึ้นฟ้าด้วยจ้าประเด็น ว้ายว้ายโอ้ ให้ตายฮะไอ้โอ้โหโอ้โหโอ้โหตีลังกามุดอือหือ อือหือเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาปาดหน้าปาดหลัง Amazing มาก ไอ้ โอ้ยไม่ชอบที่สูง โอ้โหตีลังกาโอ้โห Amazing Thailand โอ้โหปวดหัวมากเลยค่ะจังหวะนี้อือหือเลี้ยวจ้า เหนื่อยมาก คนภาคกันเหนื่อยมาก ไปลงน้ำม้วนไปม้วนมาม้วนไปม้วนมาวนไปวนมาก็ข้ามมาอย่างรวดเร็ว ใกล้ถึงแล้วแน่ๆเลยจังหวะเนี้ย นั่นไงใกล้ถึงแล้ว ตีลังกาอีกโอ้ โอ้ มาช้า โอ้ เหนื่อยใจมากเลยจังหวะเนี้ย มันจะไปไหนต่อดีอะทุกคน มันมีอะไรนะ พื้นที่พักผ่อนกับ พื้นที่พักผ่อนก่อน อะไรอะ อาบน้ำเหรอ <laughs> อาบน้ำทั้งที่มีโกโปรอยู่แบบนี้มันได้ด้วยเหรอทุกคน มาที่พักผ่อนก็คือแบบเล่นน้ำ ไปที่อื่นบ้างมาเร็ว เราจะขึ้นไปนะคะทุกคน โอเคนะทุกคนเราก็จะปีนป่ายกันเลยนะจ๊ะ ไม่รอช้า นี่มันมีโซฟาด้วยอ่ะแล้วก็ปิ้ว เอื้อม อือหือ อาการหนักเจ็บสาหัส <laughs> ฉันไม่อยากเข้าโรงพยาบาลรอบสอง เข้าใจปะ <laughs> คือเราแบบไม่อยากเดิน เราอยากปีนนะฮะ สายปีน สายปีน ไม่ชอบปีน ปีนเป็นที่หนึ่ง มาลองกระโดดกันปะ ปื้ม ปื้ม ยังไม่สูง อ่ะ ยัง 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 ว้าย เอือ โอ๊ย ตายแล้วตาย <laughs> เจ็บ มันเจ็บตรงที่เธอเอาใจ พอเดี๋ยวติดลิขสิทธิ์ เดี๋ยวก่อนนะ GoPro ฉันพังยังถามจริง <laughs> GoPro ยังอยู่ดีใช่ไหมลูก คือแบบแต่ละอย่างที่แบบไปใช้กับ GoPro ดูสิ อ้า เอื้อ โอ้โห เมื่อกี้ท่านอนเลยจ้ะเจ็บ บาดเจ็บสาหัส เราจะไปเล่นกระดานโต้คลื่นก่อนแล้วก็จะไปที่อื่นนะจ๊ะ กระดานโต้คลื่นจะเล่นรอดไหมเนี่ย เล่นไม่เป็นซะด้วยสิแบบนี้ก็ว้าวุ่นเลย แล้วก็อยากรู้อยากลองไปเรื่อย มาลองกันเลยจ้ะ แม่ถ้าเกิดไม่ลองก็ไม่รู้อ่ะเข้าใจปะ สีอะไรดีอะ สีสดใส โอ้โห <laughs> พัน Robux เลยเหรอ อุ้ยทิศทางต้องขยับซ้ายขวาปึ๊บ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 วิว วิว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 ว้าว มันไปไม่เป็นว่ะ <laughs> เอาใหม่ดิ ฉันเล่นไม่เป็นจริงๆ เอาเลยดิเอาใหม่สิอะไรนะมันเกิดอะไรขึ้นยังไม่เข้าใจเลยอ่ะ ค่อยคลานค่อยไปจ้ะ ว้าย เดี๋ยวจะไปได้ดีแล้วปฏิโทปฏิเถงปฏิถัง กะละมังกะละมิง ฉันจะเอาให้ได้อ่ะตอนดี <laughs> เอาสิเอาสิเอาให้ได้สิเอาให้ได้เลย เฮลฮิกเฮล ฮิกเฮลไปแล้วไปไหนก่อนชิดกำแพงทำไมเจ้าสาว เอ้ย <laughs> พอเหอะฉันจะตายละ โอโปยังอยู่จ้ะ ไปที่ต่อไปเหอะแล้วก็เปลี่ยนเสื้อผ้าเลยนะไม่ต้องเปลี่ยนก็ได้ไม่เป็นไรหรอก ชุดนี้นี่แหละ เพราะมันก็แบบไปที่แบบมันต้องเปียกน้ำอยู่ดีฮะ แต่มันหนาว <laughs> มันเหน็บหนาวหัวใจแต่ไม่เป็นไรเพราะว่าหัวใจฉันยังมีเธออยู่ข้างๆงอ ไปต่อ เป็นอะไรอ่าวอ๋อเป็นแบบเราจะไปที่อ่าวโลมาไป ตอนนี้เราเข้าสู่ อุ้ยมีปลาโลมาจริงๆด้วยทุกคน แป๊บนึงนะเราจะหาที่ดำน้ำแป๊บนึงนะ ค่ะทุกคนเราพร้อมที่จะลงน้ำแล้วมาเลย วิมาตอนกลางวันดีมากเลยนะคะเพราะว่าทุกแบบ ตอนกลางคืนปลาไม่ค่อยมีอ่ะดูดิตอนกลางวันปลาเยอะมาก ปลาเยอะมาก ว้าว Amazing อะไรอ่ะ ปลาหลามปลาหลาม โอ้ได้เข้าใกล้ฉลามตัวเป็นๆเลยอ่ะ ดีใจอ่ะข้างหน้าเป็นแบบเป็นลุงมามันเป็นแบบ ปลาโลมาทุกคน นี่โลมาโลมา โลมาปลาโลมาทุกคน เราว่าจะปลาโลมาไป อ๋อมีเรือดำน้ำอยู่ตรงนี้ด้วยขึ้นมาแล้วเหรอ เราเข้าไปนั่งที่หลังก็ได้ไม่เป็นไร ปลากระเบนวิบอกเลยทุกคนแบบมาตอนแบบบอกเลยแบบตอนถ้าเกิดแบบมาตอนกลางคืนแบบมันจะเสียเที่ยวมากต้องมาตอนกลางวันเพราะปลาจะเยอะมาก เพราะว่าแบบเราก็งงตอนนั้นมาตอนกลางคืนใช่ปะ แบบเขาเรียกว่าอ่าวโลมาแต่ว่าพอเรามามันก็ไม่เห็นมีโลมาเลยอ่ะมีแต่แบบมันมีแต่ความว่างเปล่ามีแค่แบบบรรยากาศท้องทะเลอะไม่มีปลาเลยอ่ะ คราวนี้เราไม่ได้มาเสียเที่ยว นี่นะคะทุกคนเราก็จะ มาพามาดูปลากับปลาแบบ แบบปะการังอะไรพวกนี้นะคะ ว่ายน้ำด้วยกัน เย้ ทุกคนเราได้ว่ายน้ำกับปลากระเบนด้วยอ่ะ สุดยอด เมื่อกี้ เฮ้ยเฮ้ยมีเต่า มีเต่า เจอเต่า เจอเต่าแป๊บนึงนะ ไปหาเต่าก่อน เจอเต่า เจอเต่า สามารถว่ายน้ำกับฉลามได้ปะ อย่าหาทำ เราไม่ใช่นางเงือกนะ <laughs> ที่ปลาฉลามจะไว้ชีวิตอะเข้าใจปะ เราคือพวกมนุษย์ที่แบบฉลามไม่ไว้ใจมาโดยตลอด เฮ้ยว่ายน้ำกับเต่าได้ ว้าว หลามมาแล้ว ไปลองหาพี่ปลาโลมามากดีกว่าปะ มีแมงกะพรุนด้วยอ่ะ ทุกคนตรงนั้นน่ะ เนี่ยแมงกะพรุน ฉันกด โอ๊ย เย้ ฉันได้เกาะกับพี่ฉลาม ไม่ใช่พี่หลามสิ อะไรก็เอาแต่พี่หลามไม่ใช่ อันนี้ก็คือเป็นพี่อะไรนะ อ๋อ พี่โลมาแป๊บนึง โอเคทุกคนเราขอขึ้นข้างบนก่อนแป๊บนึง เราจะพาทุกคนไปที่เรือดำน้ำแหละ ทุกคนเครื่องแบบจะขึ้นภายใน2 นาทีอะทุกคน งั้นแบบไม่เป็นไรหรอกสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย <laughs> ไปแล้วจ้า